นี่ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำอ่ะ วิธีใส่สาย กางเกงนะครับด้วย สิ่งของนะครับที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับ ก็คือตะเกียบนะครับ ว่าเราจะทำการใส่ง่าย หรือ สะดวกแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำการใส่สาย กางเกงนะครับ เพราะว่าอันเก่านะครับมันหลุดไปแล้วนะครับ ก็จะทิ้งก็ เสียดายนะครับ เราก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับ เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เราก็จะมีนี่ครับ เป็น ตะเกียบนะครับ หนังยางนะครับ แล้วก็ เชือกผูก กางเกงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการผ่าตะเกียบแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เอา ส่วนของ เชือกเรานะครับ เข้าไปที่ เราผ่าครับ จากนั้น นี่ครับ หนังยางครับ รัดไปเลยนะครับ รัด รัดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ รัดไปแบบนี้นะครับ ก็รัดให้แน่นๆนะครับ อย่าให้เชือกเราหลุดได้นะครับ นี่ครับ แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้ตะเกียบเรานะครับ แหย่ลงไปที่รูเก่าเราแบบนี้นะครับ นี่ครับ แหย่ไปนะครับ แล้วก็ทำการดัน ตะเกียบเราเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็ดันไปให้รอบนะครับ ก็จะ ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตะเกียบนะครับ ก็จะ ทำยากแล้วก็อาจจะไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเราแทงตะเกียบเข้าไปนะครับ ก็จะ ง่ายมากนะครับ นี่ครับ เมื่อเราดันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็โผล่ออกมา รูเดิมแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ทำการ ดึงออกมาได้เลยนะครับสำหรับตะเกียบเรานะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ดึงให้ออกยาวๆครับ จากนั้นเราก็แกะตะเกียบออกนะครับ นี่ครับเราก็ดึงออกเลยครับ เราก็จะได้สายกางเกงของเราเลยนะครับ นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ นำกางเกงนะครับมา อ่าใส่ได้ต่อนะครับ เราไม่ต้องไปทิ้งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ